โอ้หัวหน้ากูปั่นโทรศัพท์อย่างเดียวเลยนะ ชาวบ้านเขาทำงานกัน <laughs> ต่อไปเพิ่มค่ะขยายข้าง อันนี้เก็บกวาดอะไรเยอะหล่อน ตะไบปีกก่อนก็ได้นะลูก
ว่าเข้าเนื้อ
คู่นี้มันยังแต่งอยู่เว้ย
เอาด้านนี้เถอะวะ
เอาด้านนี้แหละดีแล้ว
เนี่ยมันจะเข้าเนื้อแล้ว
ไม่เป็นไรลูกเข้าเนื้อนิดหน่อยเพราะตรงนั้นเป็นด้านปีกยังไงเราต้องตะไบอีกลูกต้องตะไบให้เรียบลูกไม่เป็นอะไรนะ ไหนหมาวัด อุตส่าห์เสร็จเป็นเจ้าแรกไม่ใช่หรอ
เจ้าแรกแล้วหักเจ้าแรกเลยครับ
หักตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหม ไม่ mark ก่อนนะ mark เลข1 2 3ก่อนประกอบไม่งั้นเดี๋ยวเองหลงนะเข้าใจป่ะ mark ก่อน
การถ่ายรูปปิดโทรศัพท์
ใช่จะได้ไปเก็บไว้สาธิตปีหน้าจะได้ไม่ต้องทำ โอ้โหหันมาโดนพอดีไอ้คิดเลย ไหนหน่อยสกอย แหม กลับไปกลับมา ไหนเลยนะมาก่อนลูกมาก่อนมาก่อนประกอบ เด็กๆคะก่อนประกอบเนี่ย mark ตัวเลขก่อนนะนี่คือคำเตือนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวหนูจะลืม โอเค ตอนนี้ mark ยังถ้าไม่ mark เดี๋ยวเดือดร้อนนะ ป้า ตีโถ
โค้งเป็นสะพานโค้งเลย